สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมหน่อ White Pink Kid นะครับ ที่เกิดจากต้นลูก White Pink นะครับ White Pink ต้นนี้นี่เองนี่นี่นะครับ White Pink ต้นนี้จะเป็นหน่อที่เด็ดมาจากต้นคิดเอามา graft ทีนี้พอ graft แล้วเขาไม่ได้เป็นคิดนะครับต้นนี้ก็จะเป็นลักษณะกลมๆธรรมดานะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายต้นแม่ให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็ผมจะพามาดูว่าหน่อต้นนี้นะครับ ออกเป็นคิตาต้านะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ White Pink Kid นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองลองหามุมอื่น นี่ชัดไหมครับ อ่าเดี๋ยวซูมเข้าไป นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ หน่อ White Pink ที่ออกคิดอ่าแล้วผมมี มีคิดอย่างอื่นอีกนะครับ นี่อันนี้ผมได้มา มี แอล บี คิดนะครับ แล้วก็ แอล บี T-Rex ที่เป็นคิดนะครับ นี่ ได้มาเพียบเลย เพิ่งเด็ดมาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยนะ <laughs> แล้วมาเจอหน่อนี้ก็คิดไปคิดมาอ่ะถ่ายสักหน่อยเนาะถ่ายสักหน่อย ไหนๆก็นานๆเจอทีนะครับ ไม่ได้เจอบ่อย เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นแม่ของต้นนี้เนาะต้นแม่ของจากต้น White Pink เนี่ยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่นะครับนี่ต้นแม่ White Pink Kid นะครับ ตอนนี้ผมก็เด็ดหน่อเนี่ยหน่อเล็กๆกลมๆไปนะครับ เอาไป graft นะครับ พอ graft แล้วก็ พอเขาโตก็ออกเป็นคิดเฉยนะครับ ลูกเขาแต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้น ผมว่าหนึ่งในพันนะครับ พันหน่อนี่เราจะเจอสักหน่อเนาะ ยากยากผมเพิ่งพบหน่อแรกนะสำหรับหน่อที่เด็ดจากต้นเนี้ยต้นที่เป็นคิดเนี่ยไป graft เนี่ยเพิ่งพบไอ้หน่อที่ออกเมื่อกี้หน่อแรกน่าจะเป็นหนึ่งในน่าจะพันต้นได้นะกว่าจะเจอเนาะ นะครับ มันก็ยากพอสมควร แต่วันนี้ผมทำได้ผมก็เลยถ่ายให้ดูเนาะ เพื่อนๆพี่ๆก็ได้จากผมไปเยอะนะครับ ซื้อกันไปเนาะผมก็ขายไป ไอ้ต้นกลมๆมาครับลูกจากหน่อคิดเนาะต้นละเก้าร้อยมั่งพันมั่งอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็ซื้อกันไปแล้วก็เป็นคิดเนาะ วันนี้ผมก็ถ่ายให้ดูนะครับว่าผมทำได้นะครับ มันออกคิดจริงๆนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลา เนิ่นนานกว่าจะเจอกัน เนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบตัวหั่นตัวหั่นก็สวยดีแต่ว่าถ้าเป็นหน่ออย่างเมื่อกี้ก็ มันก็คือ เหมือนเราถูกหวยนะครับ ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้นะครับ นี่พาชมเพียงเท่านี้ก่อน นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะฮะ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันอีกที อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย